ใช่ไหมฮะ
เอ้ย
ใช่ครับ
อ่าไม่หลงทางแต่หลงเธออืม
ฮัลโหลไม่หลงทางแต่หลงเธออย่างเงี้ยเหรอ ไวเลส
นี่ไง
ลองเอ้ยยัง
เดี๋ยวผมเขา
อ๋อโอ้โหเสียงดีมาก
อ๋อเดี๋ยวผมพังใช่ไหมโอเคอ่า
ยัง เดี๋ยวผมพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยว
อ่าใช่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 
เฮ้ยทีนี้เนี่ย
แฟนคลับเขาว่าผม
อ่า
นวดนวดเลย
แล้วนี่เมื่อกี้จริงๆที่เราคุยกันไว้
เออดี ที่นวดหน้าอันนี้คืออะไร
ที่ที่ที่นวดหัว
ที่ที่นวดหน้า
ที่นวดหัวเออ
อะไรอ
อ๋อเอาเหรอ อ๋อเออมันจะจักจี้หน่อย้
เอ ยเฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นของนี่เป็นของขวัญชิ้นดีเลยนะเป็น wellness gadget อะ อะไรนะเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ ประมาณห้าพัน
เท่าไหร่
ตามประกายเลย
คือเราเราพัน
ห้าพัน
ใช่แล้วก็หัวด้วยครึ่งครึ่งหัวเนาะ
คือเราเราใส่ไปอย่างนี้เหรอ มันปรับความแรงได้ไหมฮะ
มันก็จะฟินฟินหน่อย
มันปรับความแรงได้ไหมฮะ
สระผมได้ด้วยอ๋อเหรอ
สระผมได้แล้วมัน
กันน้ำด้วย
เอาเหรอ
แล้วถ้าสระผมได้แล้วมันก็แล้วถ้าน้ำโดนข้างบนอ่ะ
อ๋อแสดงว่ากันน้ำใช่ไหมครับ
ไหนไหนไหนลองดิลองดิดูซิว่าจักรจี้ป่ะจักรจี้ป่ะ
เออก็อยากให้โดน
ได้ไหมได้ไหมเป็นไง
เอาคอคอคอ
ฟีลลิ่ง ได้ไหมได้ไหมเป็นไงขนลุกเลยเหรอ
ขนลุกเฮ้ยขนลุก ยิงขนลุก
กลัวกลัวเอา
ขนลุกเลยเหรอ
เออมันดึบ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 
กลัวกลัวเอาเอาไว้ที่ผมก็ก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาไว้บนหัวเดี๋ยวผมจะพังแต่ว่า
มันมันช่วยแบบนวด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 สักอย่างอะ